ค่ะ
ถามถึงเรื่องเจเจนิดนึง
ค่ะ
ว่าก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเราสองคนแบบ
ค่ะก็คุยคุยกันอยู่ค่ะแต่ว่ายังไม่ได้คบกันค่ะ เหมือนตอนแรกเป็นเพื่อนกันก่อนค่ะแล้วพอคุยคุยก็โอเคแล้วก็ตกลงว่าแบบอยู่ดีก็คุยก็ตกลงว่าคุยกันอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไม่รู้ว่าก็อาจจะไม่ใช่เพื่อนแต่ว่าก็ยังไม่ได้เป็นแฟนกันก็คุยคุยกันอยู่
ที่สุดพิเศษ
อ่าอย่างนั้นก็ได้ก็ได้ค่ะก็ได้
แต่หลายคนเห็นว่าเราไปไหนมาไหนสองต่อสองค่อนข้างบ่อยอะไรอย่างงี้
ไม่ถึง10 ครั้งค่ะ
เออ
ใช่ไม่ถึง10 ครั้งค่ะ ยังไม่เคยถ่ายกับเจเลยใช่มีเพิ่งมีงานเมื่อวานที่ไปพร้อมกันเฉย
เข้าวงการหรือเปล่าคะ
ๆ น่าจะรู้จักหลังค่ะเพราะว่าจะรู้จักกับพี่ท็อปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วรู้จักกันแบบผ่านๆผ่านๆแล้วพอได้เจอกันก็เลยประมาณนึงค่ะ
มาแบบมี feedback แฟนคลับอะไรยังไงบ้างว่าแบบ ใจอะไร
ไม่รู้ว่า feedback ดีหรือเปล่าแต่ก็ยังไม่โดนด่ามั้งคะมั้งคะ
เราปากแข็งไหมคะเราว่าเราปากแข็งไหมเพราะว่าเราไปไหนมาไหนกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรายังไม่ยอมรับสถานะว่าเป็นแฟนอะไร
จริงๆไม่ค่อยไปกันสองคนจะมีเพื่อนไปด้วยตลอดค่ะ
แต่ตอนนี้ก็เรียกว่าเขาเดินหน้าจีบ
อันนี้ไม่รู้ค่ะต้องลองถามเขาดูว่าเขาจีบหนูหรือเปล่า
แล้วเราเปิดใจรับไหม
ก็คุยดูก่อนค่ะตอนนี้ก็ลองคุยแต่ว่าอนาคตก็ไม่รู้ว่ามันจะแบบไปยังไง
นี่คุยกันมานานเท่าไหร่
อะไรนะคะ ถ้ารู้จักกันรู้จักเป็นปีแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่ในแบบการคุยแบบเนี้ยประมาณไหนไม่ได้นับเหมือนกันค่ะ
เคยพาไปเจอคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
ทำให้เรารู้สึกว่าโอเคคลิกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
หนูรู้สึกว่าหนูคุยกับเขารู้เรื่องแล้วคุยกับหนูรู้เรื่องก็โอเคค่ะเพราะว่าน้อยคนที่จะคุยกับหนูรู้เรื่อง
เจเจนี่ใช่สเปคไหม เจเจนี่ใช่สเปคไหมคะ
ยังไม่เคยกำหนดสเปคเหมือนกันค่ะรู้สึกว่าเขาโอเคก็โอเค
อย่างอนาคตจะมีกำหนดพัฒนาแบบคุยกันสักกี่ปีถึงจะแบบเรียกแฟนหรืออะไรอย่างนี้
อันนั้นไม่รู้เลยเหมือนกันค่ะว่ามันจะไปถึงอย่างนั้นหรือเปล่าหรือว่ามันจะโอเคกับการเป็นเพื่อนกันมากกว่าก็ต้องรอดูใช่ค่ะ
ท่านหนึ่งค่ะขอถามอีกเรื่องหนึ่งค่ะเหมือนกับแบบใน IG เราอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมีคนมาคอมเมนต์แรงๆกับเราใน IG แล้วเราค่อนข้างที่จะตอบโต้กลับทุกๆคอมเมนต์อะไรอย่างงี้หลายคนก็มองว่าภาพลักษณ์เราเป็นสาวแรงๆเหมือนในละคร
ค่ะ หนูคิดว่าถ้าเขา mention มาหาหนูหรือ tag มาก็แปลว่าเขาอยากให้หนูตอบหรือเขาเห็นหรืออยากให้หนูเห็นหรือเปล่าก็เลยตอบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูก็เป็นคนที่เวลาถามอะไรไปก็อยากได้คำตอบเหมือนกันก็คิดว่าเขาก็อาจจะอยากได้เหมือนกัน
คอมเมนต์แรงๆคอมเมนต์แรงๆเรามาหาเราเรารู้สึกตกใจอะไรไหม
อ่ะตอนแรกตกใจมากเพราะว่าไม่เคยมีใครพูดแรงขนาดนี้ก็เหมือนเขาก็ไม่รู้จักเราเราก็รู้จักเขาแต่ว่าพออยู่ดีก็โอเคเพราะว่าเขาอาจจะรู้จักเรา จากอีกมุมหนึ่งก็ต้องพยายามเข้าใจ เหมือนกันค่ะ
แล้ว
หายไปเลยหรือว่ายังมา
เหมือนแอคนั้นก็จะหายไปแล้วก็จะมีอันใหม่ขึ้นมาแล้วก็สักพักก็จะมาขอโทษแล้วก็จะหายไปแล้วก็มีอันใหม่มาจะเป็นอย่างเงี้ย
เรากลัวเขาติดภาพลักษณ์เราเป็นสาวแรงๆจากในซีรีส์ไหมคะเขาถึงกล้ามาทีแรงๆกับเราอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขารู้สึกยังไงแต่ก็โอเค รู้ว่าเราก็คงอาจจะต้องเจอคนหลาย ๆ แบบจะได้โตขึ้น
กลัวคนมองว่าเราเป็นสาวแรงไหม
อุ้ยก็ดีค่ะจะได้มีการแบบคนจะได้กลัวหนู
<laughs>
เพราะจะได้ดูมีเกราะป้องกันตัวเองอีกชั้นหนึ่ง
อืม เออแล้วหลังจากนี้เราจะแบบมีคอมเมนต์ยังมีคอมเมนต์แบบแรงๆมาเรื่อยๆไหมคะ
ช่วงนี้ยังมีอยู่ยังมีแบบเหมือนกับว่าทะเลาะกับแพรวาหรือเปล่าเพราะหนูก็จะแบบงงๆว่าเราไม่ได้ทะเลาะกันหรืออะไร
อ๋อ มันก็ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาอะไรกันเลยค่ะ